เรื่องที่สองก็ ช่วย หญิงสาว ให้หลุดพ้นจากการ ถูกขายซ่องเป็นโสเภณี ก็เหตุเกิดที่ นครปฐม ช่วงระหว่างปี 2510 ถึง 514 นะฮะ จำเวลาแน่นอนวันเวลาแน่นอนไม่ได้นะฮะ ช่วงนั้นผมก็เข้า เวรเช้า ก็ มีคนมาแจ้งว่า มี ผู้หญิงสาวสองคนแก้ผ้าวิ่งอยู่ ในถนนมาลัยแมน ช่วง ต้นๆต่อจากนครปฐมไปกำแพงแสน ในท้องที่ของสภ.เมืองนครปฐม ผมกับลูกน้องก็ไปอย่างที่เกิดเหตุ ก็ ไปรับตัวจากบ้านพักของปศุสัตว์จังหวัดซึ่งอยู่ตรง ใกล้ๆจุดเกิดเหตุก็ได้ความว่าหญิงสาวสองคนเนี่ย ไปเที่ยวเตร่ ทานอาหารและเครื่องดื่ม ที่สวนอาหารย่านถนนเพชรบุรีตัดใหม่พศนั้นก็ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นี่มีร้านอาหารสวนอาหารมากมายเหลือเกิน ระหว่างที่เธอทานอาหารอยู่นั้นก็มีสองหนุ่มหน้าตาดีเข้ามาประกบ ก็ กินกันไปคุยกันไปจนดึก ดึก ประมาณสักตีหนึ่งกว่า ชายสองคนก็รับผู้หญิงทั้งสองเนี่ยนั่งรถไปด้วย จะไปที่ไหนกันบ้างไม่รู้ก็ไปจบเอาที่ นครปฐมผู้หญิงทั้งสองคนถูกนำไปขายให้กับ คนรับซื้อที่ นครปฐม เธอสองคนถูกขังไว้ที่บ้านหลังหนึ่งใต้ถุนสูงอยู่ ห่างจากถนนมาลัยแมนประมาณสัก20 เมตร มี ชายหนุ่ม นั่งเฝ้าอยู่หน้าห้อง มีปืน คอยขู่ไว้ รอให้ สายๆสักหน่อยจะมีคนมาดูตัวแล้วก็ตีราคากัน ประมาณสัก 7:30 จะ 8 โมงเนี่ย หญิงสาวสองคนนี้ก็ ออกอุบายบอกว่า ขอเข้าห้องน้ำหน่อย ผู้ชายเนี่ยบอกว่าอ้าวก็เข้าไปสิไปได้ ไปทีละคน ผู้หญิงไม่ได้ไม่เอาจะไปสองคน ไอ้ผู้ชายนี่ก็ ไม่ได้ต้องเปิดห้องไว้นะ ผู้หญิงนี่ก็ใจกล้า แก้ผ้าเลย แก้ผ้าแล้วก็โยน เสื้อผ้าไว้นอกห้องแล้วก็บอกว่านี่ แก้ผ้าหมดงี้ จะหนีไปได้ไงไม่มีเสื้อผ้า ผู้ชายนี่ก็ คงตกตะลึงเห็นผู้หญิงสวยๆแก้ผ้าให้ดูก็เอาไปเข้าไปสองคนนั่นแหละ มันก็เฝ้าประตูห้องน้ำ ผู้หญิงก็เข้าไปอาบน้ำสู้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 เปิด ฝักบัวทิ้งไว้ ไอ้คนคุมมันก็ยังอยู่ที่หน้าประตู ประเดี๋ยวนะฮะ เสียงรถยนต์ในถนนมาลัยแมนโอ้โหบีบแตรเบรกกันเอียนาดเอียนานหมด ก็เพราะ สองสาวนี่วิ่งก้นขาวอยู่ตามถนนเนี่ย ไอ้หนุ่มนี่ก็ชะโงกไปดูว่าอ้าวตายแล้วเว้ย มันโดด หน้าต่าง จากบ้านใต้ถุนสูงเนี่ยก็สูงประมาณสัก2 เมตรน่ะ คนรอดได้ดีไม่ขาหัก สองสาวนี่ก็วิ่งไปที่บ้าน ข้าราชการปศุสัตว์เข้าไปในบ้านไอ้หนุ่มนี่ก็ตามไปพอดีทางเจ้าของบ้านนั่นก็รู้กฎหมายบอกเฮ้ยมันจะเข้ามาไม่ได้นะ ก็ สรุปว่าผู้หญิงก็ได้รับการช่วยเหลือผมก็ไปรับตัวมาสอบสวน แล้วก็ จำชื่อนามสกุลอะไรเธอไม่ได้แล้วก็ เสร็จแล้วก็ ส่งเธอกลับเข้ากรุงเทพ ส่วนใน คนที่ กักขังถือปืนข่มขู่เธอก็ถูกดำเนินคดี ตามกฎหมาย และสำหรับผู้หญิงสองคนนั้นนะ ก็ยังไม่รู้เป็นใครอยู่ที่ไหน คิดถึงกันบ้างนะ